ครับผมก็มาถึงพื้นที่ลองแล้วนะครับผมก็ปรับ จูนรถให้เรียบร้อยนะครับผม ปรับจูนเดี๋ยวเหลือปรับผ่านนิดนึงนะครับผมช่างโพดกำลังปรับผ่าน ก็ลูกค้ามาจากนครปฐมนะครับค่าเหมารถลูกค้าออกเองนะครับผมก็คือราคาหน้าร้านอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับผม สี่หมื่น กว่าบาทครับแล้วแต่สเปคแล้วแต่แบบที่สั่งนะครับผมว่าอยากได้แบบไหน นี่ครับเสียงหวานๆนะครับผม โอ้โหหอนยาวๆเลยนะครับผม เป็นไงครับผมโบสเปคนี้ชอบไหมครับผม ก็เทอร์โบมีหลายแบบนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผม อุปกรณ์บางอย่างก็ตามที่เรารีวิวให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เขาควายนะครับผมเวเกตแยกอินเตอร์พวกนี้กองหรืออะไรที่เป็นอันนี้พวกนี้เราเบิกให้ใหม่หมดนะครับผมอะไรเดิมเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่า เพราะอินเตอร์เราเป็นอินเตอร์ที่เฉพาะเฉพาะนะครับผมขนาดเล็กที่ติดตั้งง่ายนะครับผม เราไม่ต้องไปตัดโคมไฟหน้าเพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปอินเตอร์มันจะไปชนกับโคมไฟนะครับ ตูดตูดโคมไฟหน้าแล้วต้องตัดแต่เราต้องใช้อินเตอร์เฉพาะรุ่นนะฮะ ราคาจึงแพงกว่าอินเตอร์ทั่วไป ครับ เสียงดัง เสียงดังเพราะกว่าโบแปรผันอีกนะครับผม โบแปรผันน่ะที่ช่างขายในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พวกนี้ อ่าพวกนั้นมันจะเป็นโบแบบว่า เสียงออกแหบๆใสๆไม่หวานไม่ดุดันนะครับผมแต่โบพวกนี้ครับโบประกอบเสียงดุดันกว่า กว่าเยอะเลยครับผม แล้วแต่คนชอบครับผม บางคนอยากได้อารมณ์เทอร์โบมันต้องใส่โบพวกนี้ครับมันสตาร์ทมามันจะได้วีดฮะ เสียงจะได้เพราะๆ ก็ว่าจะไปลองนาน้ำสักหน่อยก็แต่ <laughs> น้องบอกว่าโอ้รถทำสวยแล้ว มันล้างยากครับผมล้างยากจริงๆนะครับผมถ้ารถเราทำสวยแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ใช้งานส่วนตัวนะครับผมก็คือบางที ทุนเขาเยอะแล้วเขามีรถคันอื่นใช้แล้วรถนี้เขาก็ใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อกี้ก็ช่างได้ขึ้นไปขับแล้วก็น่าจะโอเคแหละครับผมเขาก็ให้ช่างโพดขับต่อเพราะว่าไม่มีคนรีวิวให้ ครับ เสียงเป็นยังไง ถ่ายอยู่ไกลเสียงยังดังโหดเลยครับผม นี่แหละครับผมรถทำหน้าร้าน มันจะได้แบบ smooth ที่สุดนะครับการไล่โป่งการไล่สปริง ก็ทางเราได้คุยกับเจ้าของรถแล้วนะครับผมเจ้าของรถก็บอกว่า ใช้งาน ไถก็ไม่เกิน สองพัน ถ้าปั่นดินก็ไม่เกิน สองพันสี่ร้อย นะครับเราก็เลือกไล่เบอร์ไล่ รถให้ในประมาณนั้นนะครับผมคร่าวๆประมาณนั้นครับ ส่วนรอบเทอร์โบ ก็ตามที่ช่างรีวิวให้ดูเลยนะครับผม ถ้าเรา เอาแบบวัด boost ยืนเป็นหลักมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่า บางคนว่าเอ้ยช่างโบทำไมรอรอบใส่ไปแล้วไม่แรงผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเครื่อง test ผมก็ไปจ้างบริษัทเขา test ทั้ง สองแสน รอบนะครับผม เราได้เห็นค่าต่างๆครับ ในแต่ละรอบ ของเครื่องยนต์นะครับผมว่าเครื่องยนต์ในรอบ ประมาณนี้อ่า มันขึ้นเท่าไหร่มันมาเท่าไหร่ มันขึ้นไปเรื่อยๆไหม อ่ามันประมาณนั้นนะครับผม ก็ตามที่ผมรีวิวให้ดูเอาสายจุ่มไปในน้ำก็คือโบตัวนี้มันปั่นรอเครื่องอยู่แล้ว รอแต่เราจะเปิดคันเร่งรับมันนะครับผม ส่วนข้อเสียมีไหมข้อเสียมีนะครับผมการสึกหรอนะครับผมแต่ถ้าคนชอบ เรื่องพวกนี้จะไม่มีทันทีนะครับผมพังก็ซ่อมนะครับผม เป็นยังไงครับผมช็อตนี้เสียง ถูกใจไหมครับผมนี่แหละครับผม จุดเด่นของโบประกอบนะครับผม ที่มันแพงก็เพราะว่าผมต้องไปจ้างทั้งเครื่องเขา balance นะครับผม balance เทอร์โบนะครับ แพงมากนะครับผมไม่งั้นเขาไม่ทำให้เรา เราก็เป็นแค่ช่างแบบว่าซื้ออะไหล่มาประกอบตามสเปคเรา ช่างทำเทอร์โบทุกคนก็ต้อง balance อยู่แล้วครับผมเทอร์โบ ถ้าไม่ balance ไม่ได้หรอกครับผม แกนเทอร์โบจะวิ่งไปวิ่งมามันโยกไปโยกมา ก็เป็นดินทรายนะครับผมดินทรายไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถูกใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม ติดต่อที่เพจนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับพิมพ์ไปว่าอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ส่วนใหญ่ช่างไม่ค่อยได้รับสายนะครับเพราะว่าช่างต้องทำงานนะครับผมต้องขออภัยลูกค้าด้วย บางทีงานหน้าร้านเยอะช่างก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลารับนะครับ ครับผมหลังจากเราไปลองมาเมื่อกี้นะครับก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราปรับจูนปรับแต่งใหม่เดี๋ยวไปลองอีกครั้งนะครับผม ก็เมื่อกี้ ยังต้องปรับตัวหารถอยู่นะครับรถแต่ละคัน นะครับผม มันมันมันยากนะครับก็คือลูกค้า ทำแบบต่อต่อขาคลัตช์มาด้วยอย่างนี้นะครับทีนี้คลัตช์มันเหยียบได้น้อยเวลาใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังมันก็ดัง ครับผมดังแต่อ่อนอ่อนแน่นอนครับผมตัว ช่วยกดคลัตช์ครับอ่อนแน่นอน แต่กดได้น้อยนะครับผมคลัตช์กดได้น้อยก็คือแผ่นคลัตช์มันจากได้น้อยนะครับผม ก็สู้แข็งๆแบบเดิมดีกว่าหรือว่าลูกค้ายังไม่ปรับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไม่ปรับตรงนี้นะครับแต่ช่างก็ไม่กล้าปรับให้ให้ลูกค้าไปปรับเองนะครับแต่คลัตช์เหยียบได้น้อยจริงๆครับเหมือนเราเลียคลัตช์แล้วใส่เกียร์นะครับ ก็เริ่มเอาแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้วคันนี้ก็มีเวทด้วยนะครับผมน่าจะข้างห้าสิบโลนะครับผมก็สองข้างก็น่าจะร้อยโลได้นะครับ หรือเปล่า หรือก้อนละยี่สิบโลผมก็มันมันไม่มี ตัวหนังสือตอกด้วยนะครับก็พิจารณากันเอานะครับผมเดี๋ยวเราไปลองอีกครั้งหนึ่ง ผมว่าล้อลูกค้าน่าจะใส่น้ำมาหรือเปล่าครับ หนักๆนะครับผมเพราะเพราะว่าเราวิ่งไปแล้วมันกระโดดด้องด้องด้องอ่า <laughs> ครับก็จัดให้สวยๆครับผมดูไปเรื่อยครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับผม ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นนะครับผม นะครับสวยไหมครับ แล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งนะครับผมคอยตำหนิแต่คนอื่นนะครับผมพอเราทำได้ก็ว่าขี้โม้ขี้นั่นขี้นี่อ้าวไม่โม้ได้ยังไงอ่ะ ก็ทำเองนี่นะไม่ได้จ้างคนอื่นทำซะหน่อยอ่ะ ทำได้อ่ะ เขาอิจฉานะครับผมคนพวกนี้ก็คือเขาอิจฉาเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เราทำได้นะครับ จัดให้สวยๆนะครับผมอินเตอร์ก็เบิกให้ใหม่ตรงนี้ก็ทำย้ายให้ใหม่หมดนะครับผม ย้ายใหม่ตรงนี้ทำสีให้ใหม่นะครับผม สวยๆนะครับผมงานสวยๆไปครับ เดี๋ยวเราไปลองหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วน่าจะจบแมตช์ที่สุดแล้วแหละ ครับ เสียงก็หวานๆตามที่รีวิวให้ดูนะครับ